สวัสดีค่ะทุกคน บีเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยนะคะ แล้วก็ทาครีมบำรุงก็ยังโพกผมมาอยู่เลย เพิ่งอาบน้ำเสร็จเลย คือทุกคนคะวันนี้บีจะมาแชร์วิธีการรักษาสิวในแบบฉบับของบีนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของ EVES เองค่ะ แล้วก็จะมาบอกว่าบีเป็นสิวมากี่เดือน เป็นสิวมาแล้วบีต้องแบบทำตัวแบบไหน ต้องแบบนอนยังไงกินยังไงอะไรแบบนี้นะคะ คือตอนนี้หลักๆอ่ะบีอ่ะใช้ผลิตภัณฑ์ของ EVES อยู่สามตัวนี้นะคะ ทุกคนตัวนี้นี่เจลโลแคตัสเจลพักผิวนะคะ แล้วก็ไบโอไมล์แล้วก็ครีมแต้มสิว EVES ทุกคนคะบีเป็นสิวมาประมาณจะปีนึงแล้วมั้งปีนึงได้มั้งคะทุกคนแล้วก็ มา ตอนนี้คือมารักษาสิวเอ้ยรักษาสิวนั่นแหละกับผลิตภัณฑ์ของ EVES ได้เจ็ดเดือนแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เจ็ดเดือนทุกคนดูหน้าบีสี่เจ็ดเดือนได้หน้าได้แค่เนี้ยคือบีดีใจมากๆว่าหน้าบีดีขึ้นเจ็ดเดือนถามว่านานไหมนานนะคะ ทุกคนแต่ว่านานเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่มีสารอันตรายใดๆที่มารักษาผิวหน้าเรานะคะ คือผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้เป็นสารสกัดมาจากสมุนไพรอะไรต่างๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็โรงงานของเราได้รับมาตรฐานของ จี เอ็ม พี ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ไม่มีสารอันตรายใดๆ แล้วก็คือเจ้าของแบรนด์นะคะ ผลิตเองใช้เองนะคะ ทุกคนเหมือนบีค่ะ บีก็คือใช้เองแล้วหาย บีก็มาเป็นตัวแทนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือเอาหน้าบีการันตีเลยว่าหายจริง ผลิตภัณฑ์เขาดีจริงค่ะ ก็คือตอนนี้บีเป็นสิวได้เจ็ดเดือนแล้วเนาะ แล้วก็เจ็ดเดือนที่บีใช้ตัวไหนบ้าง บีก็ใช้เนี่ยค่ะสามตัวนี้ เจลอโลแคตัสนะคะ บีจะทาเป็นอันดับแรก เจลอโลแคตัสตัวนี้เขาเป็นเจลพักผิวนะคะ ทุกคน ก่อนที่จะทาครีมบำรุงหรือรักษาสิว การเริ่มต้นรักษาสิวเราต้องพักผิวหน้าก่อนนะคะ ให้หน้าเราได้พัก ไม่ต้องมีอะไรไปวุ่นวายรบกวนหน้าเราให้สิวอักเสบอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือบีจะใช้ตัวเนี้ยหนึ่งเดือนเพื่อพักผิว แล้วก็แต้มสิวด้วยตัวนี้ค่ะ ทุกคน ตัวนี้คือครีมแต้มสิวอีฟนั่นแหละ บีจะใช้เจลโลแคตัสพักผิวหนึ่งเดือน ตัวนี้เขาจะช่วยลดอาการแพ้อาการอักเสบนะคะ เขาจะช่วยเติมน้ำให้ผิวนะคะ ให้ผิวเราชุ่มชื้น คนเป็นสิวอย่าปล่อยให้ผิวแห้งนะคะ ผิวต้องได้รับน้ำตลอด ตัวนี้ค่ะ ลดอาการบวมแดงจากแสงแดดด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่มีสี ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบนนะคะ ทาเช้าเย็นได้เลยนี่ ทาแล้วผิวจะรู้สึกว่านุ่มๆนะคะ ผิวจะชุ่มชื้นค่ะทุกคน ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยอันดับแรกนะคะ แล้วก็ ตัวที่สอง ตัวนี้ ตัวนี้บีขอบอกว่าเด็ดมากๆ เป็นตัวเด็ดในการรักษาสิวเลยค่ะ สิวติดสารผดผื่น การแพ้ต่างๆของผิวหน้าเราค่ะ คือตัวนี้เลย ไบโอไมล์ตัวนี้นะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยลด เอ้ย ช่วยบรรเทาอาการผิวติดสารนะคะ ทุกคน จะช่วยลดการอักเสบ การแสบคันของผิวเราเนี่ยค่ะ จะช่วยลดอาการบวมแดงค่ะ ของสิวเราที่มันอักเสบเยอะๆแบบนี้ค่ะ ทุกคน ตัวเนี้ยเนื้อจะบางเบาซึมง่ายมากเลยนะคะ ทาแล้วจะรู้สึกว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นค่ะทุกคน ผิวเราจะไม่แห้งนะคะ ผิวจะนุ่มตลอดเวลาเลย ตัวนี้ หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตัวเด็ดเลยนะคะทุกคนต้องใช้นะคะ แล้วก็ตัวที่สาม ก็จะเป็นครีมแต้มสิวอีฟ ครีมแต้มสิวอีฟตัวนี้เราสกัดมาจากสมุนไพรไทยเราเลยนะคะ ตัวนี้นี่ ตัวนี้ใช้แต้มแล้วก็เอามือโบกโบกโบกนวดสิวไปค่ะ เนื้อครีมมันจะได้ซึมเข้าไป แล้วก็แต้มอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ แต้มแบบแต้มไปเลย ตื่นเช้ามามันจะช่วยให้สิวยุบหรือแห้งไวนะคะ ทุกคน นี่ ตัวนี้ตอนทาลงไปมันจะมีแบบคันนิดนะคะ เพราะว่าสมุนไพรจะซึมเข้าในผิวเราค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนคือหลักๆที่จะใช้ก็เนี่ยค่ะ สามตัวนี้แหละที่ใช้รักษาสิวนะคะ คือผลิตภัณฑ์ของอีฟตัวนี้เขาไม่มีสารอันตรายใดๆเลยนะคะ จะหายช้าหน่อยแต่ว่าชัวร์นะคะ ทุกคน เราอย่าไปพึ่งสารอะไรที่แบบ หรือไปเชื่อแบบสินค้าที่ใช้แบบเจ็ดวันหนึ่งเดือนแบบเนี้ย บีผ่านมาหมดแล้วค่ะ บีเป็นสิวเตียรอยรอบเนี้ย รอบที่สองแล้ว แต่รอบเนี้ยคือหนักมาก แล้วมาเป็นหลังจากที่บีแต่งงานด้วยนะคะ ทุกคนหลังจากบีแต่งงานได้ประมาณสามเดือน แล้วบีก็ไปใช้ครีมแต้มสิว แต่น่าจะมีสารสเตียรอยด์ด้วย ก็คือแต้มสามวันหาย พอแต้มปุ๊บทาค่ะ ทุกคนทาที่สิวแบบออกเป็นปื้นแบบเนี้ย ทาสามวันหายอีกสักพักเราหยุดใช่ไหมคะ หยุดแล้วมันก็ออกมาเลยค่ะ ตีออกมาแบบทั่วหน้าเลย คนเป็นสิวนะคะ ทุกคนต้องทำใจนะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลาในการรักษาสิวนะคะ แล้วก็ต้องมีวินัยด้วยนะคะ ในการรักษาสิวก็คือห้ามนอนดึก ดื่มน้ำเยอะๆ ที่สำคัญอย่าเครียดนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นสิวอะเครียดอยู่แล้ว บีก็เครียดเหมือนกัน เพราะเครียดว่าบ้านก็ไม่ได้กลับไปไหนก็ลำบากมาก แต่ว่าบังเอิญบีเป็นช่วงโควิดพอดีไงทุกคน เป็นช่วงโควิดก็คือไม่ได้ออกไปไหนแบบเนี้ย คืออยู่แค่ที่ทำงานคอนโดที่ทำงานคอนโดแบบเนี้ยประจำเลย ไม่ได้กล้าออกไปเดินห้างไปไหนก็ต้องแบบถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องปิดแมสไปเลยนะคะ แต่หลังๆมาเนี่ยค่ะ หนึ่งเดือนหรือสองเดือนเนี่ยคือผิวหน้าบีดีขึ้น บีก็เลยไปเที่ยวบ้างได้นี่ไปห้างไปอะไรได้บ้าง ต้องใช้เวลานะคะ คนเป็นสิวต้องใช้เวลา อย่าคิดว่ามันจะไม่หาย เราต้องให้กำลังใจตัวเอง คือที่สำคัญอะเราต้องให้กำลังใจตัวเอง ยังไงก็ต้องหายค่ะ คือบีหายได้ทุกคนก็ต้องหายได้นะคะ ตอนนี้คือบีใช้ใช้จนผิวหน้าบีดี แล้วก็บีก็มาเป็นตัวแทน เพราะว่าเราใช้เอง เรารู้ว่ามันหายจริงแบบนี้ค่ะ คือใครมีปัญหาผิวแบบไหน ทักมาคุยกับบีมาปรึกษากับบีเลย เพราะว่าบีประสบการณ์โดยตรงเลย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวมีเวลานะคะ เดี๋ยวบีมาอัดวิดีโอให้ดูอีกเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย